สวัสดีที่สุขุมคนเนาะพี่น้องเนาะเอาวันนี้มาตามแนวทางปู่ เจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินปู่ว่า นัดนี่สำคัญขนาดเลยพี่น้อง
อืม อืม
บ่ทันได้เฮ็ดดอกเดี๋ยวพุ่ม
เฮ้
บ่แม่นจะลงวันที่สิบห้านี่แหละ
โอ้เลข
จะเอางวดนี้แหละเว้านัดไว้จังหวัดที่แล้วนะ
ที่ ครับ ครับผมได้ยินว่า
งวดที่แล้ว
อืม
สั่นละปู่
ซื้อแล้วงวดนี้บ่ได้นั่น
โอ
อืม
จะลงวันที่สิบห้า
้
สิบห้า
ไปเอามาไปปู
แม่น หึ
ได้มาไป
บ่ทันได้ได้
เฮ้
ก็สิเฮ็ดให้มันเอามาใส่วันที่สิบห้านะ
มันแม่นได้แล้วบ่ได้เปิดเผยบ่
<laughs> บ่เพราะว่าว่าสิไปอาคารที่แล้วนี่
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ทำพิธีนี่วันอาคารที่แล้ว นัดคุยกันนั่นว่า
ครับ
ค่ะ
ก็เจ้ามาผิดนัดถ้าทำพิธีนี่ถ้ามีผู้หนึงขัดหน่อยหนึงบ่ได้ดิ
ผม โอ
เว้ ต้องเลิกล่มนะเลิก
หมายถึงว่ามีผู้หนึ่งคนบ่มานำ
แม่นถ้าถ้าถ้านัดกันแล้วบ่มาผู้หนึงนี่
มาก
เขาไปอายุไปผู้เดียวเลย
เออ
อ่ะค่ะ
แต่ว่ามันมันสิผิดมันสิผิดหน้านะมันมัน
ครับผมก็คือ
ตำราลา
อ่าเสีย
คู่ผิดคู่นะ
เสียเลิกแล้ว
แมน
เสียเลิกย่ำย่ำดีแล้ว
แมนคู่เขาเจ้าใบคัดกันนะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้ามีผู้คัดนี่วิธี ยกเลิกเลยนะ
โอ
ค่ะ
ละ
้
ถึงได้ที่
เตรียมตัวแล้ว
แมนของพร้อ้มแล้วว่าเสียวมันขั้นที่แล้วแหละ
โอ ครับผม
ถ้าเอาย้ำใดก็สิลงที่สิบห้าก็แหละ
โอ้ก็เรืออังคารหน้า
แมนถ้ามีถ้ามีแนวขัดเขาสิยกเลิกไปเพราะว่ามันมันผิดผิดคู่
อ่าอังคาร ครับผม ก็เลย ก็เลยเขียนตัวหนังสือไว้ไว้เบื้องตั้งหน้า
เขียนไว้จะที่แรกไปละ
โอ้
โอ
เพ้ราะว่า
ยังให้ได้เติม
<laughs> เออ
แมน จะลงก็คือลงมาที่สิบห้า
โอ้บาดนี้
ลงมือเดียวเลยเพราะว่า
พี่น้องเอ้ย
คามบ่ถูกอันเลขดังกันว่า
ครับ
มันจะซื้อง่ายปล่อยเลขดังออกมาก่อนเลยนะ
โอ
อื้ ม
คือเนี่ยผู้มองนี่เคยเคยไปเอามานั่น
ครับ
เคยเขาสามโตแล้วก็เลขอยู่หันมันบ่ได้กลับ
ไม่ต้องกลับด้วย
แม่นก็เลยอยากไปเอาอีกได้เจ็ดแปดปีแล้วแต่ไปเอามาเนี่ย
โอ้ก็
ก็เลยเลื่อยจะไปไป
ก็เลยสิหวนขึ้นไปยามเพิ่น
งาน แล้วการทำพิธีนี่
อืม
เจ็ดแปดปีแล้วว่านี่ทำพิธีนะ
ครับผม โอ้
เขาซื้อนะขี่ข้านที่เคยซื้อนะ
เคยได้ฮอดสามตัว
แม่นผมเหมือนกันนะ
แล้วก็บ่ต้องกลับพร้อม
แล้วหลาย แม่นหลายหลายหม่องอยู่แต่ปุ๊บแต่หม่องลังหม่องก็
ครับ
ลังหม่องก็กลับ
ค่ะ
ลังหม่องก็ได้สองโตเออ
ครับผม
อืม
ไปไปน้ำมาหลายนะหลายเห็นมาแล้วกัน
อืมอืม
หลายหม่องเนาะค่ะปู่
แม่นเห็นเห็นเบิดแล้วพุ่มแถวนี้
ค่ะปู่
นั่นแหละมึงได้แม่นบ่แม่นตาอยู่หนองคายนั่นได้เทื่อสามโตหนองคายก็มีหม่องนึงหม่องเคยไปแถวนึงหนองคายก็ได้
ครับผม อืม
หนองคายสามโตตาหันเลี้ยงเลี้ยงบ่ตรงนะตาหันภายใน
อ่ะ
สลับกัน
สามโตมันแม่นมันสิกลับ
ตำแหน่ง
คือได้สองเก้าเจ็ดมันจะออกสองเจ็ดเก้าเป็น
โอ
โอ
สนะอืม้
้
ถ้าเป็นยังห้างวดรถมากก็ได้ห้า ห้าสองสามนี่ตามันมันปันนั้นเป็นห้าสองเลขเลขสามทั้งไตมันปันออกห้าสองสาม
ครับ ครับผมโอ
ค่ะ
มันบ่เลี้ยงนะ
้บ่เรียกบ่เรียก
ตัวหนังสือบ่เลี้ยงให้เฮา
อืม
ละบ่อยู่หนองคายก็ได้สามตัวกันตา
เรียกว่า
ค่ะปู่
มันบ่เลี้ยง
แล้วแต่ภูมิเพิ่นจะให้เนาะเนาะปู่เนาะ
แมนไปเบิ่งหลายๆภูมิมันก็ เคยเอามามันก็
โอ
พ่อหลาย้ไปหลายเห็นหลาย
เอาพี่น้องสำหรับเลขอ่าปู่
คือเรื่องนี้เลข
ฮะ
คำนวณนี่ที่ว่ากัน
จ้า
วันนี้นี่มีเปอร์เซ็นต์
อ่า
เปอร์เซ็นต์
แมน
เอาพี่น้อง
ไรบางทางเดินเลขแล้ว
อ่า
เลขงวดที่แล้วนี่หลักสิบเฮานะ
ครับ
สี่กับห้านี่หลุด
อืม
อ่า
หลุดแต่ว่าหลักสิบยังบ่หลุดนี่แน่ๆครับล่างนี่สองกับสามหลักสิบล่าง
โอ้
อันนี้สายคำนวณ
ครับผมสายคำนวณสายอ่า
สี่กับห้ายังบ่หลุดเด้เออหลักสิบมันกับมาหาหามันเป่าเขาก็จับหาอยู่มันน่ะ
ครับ โอ
อืม้
ครับผมครับผม
บนเขาก็จับนี่ คือสุดเดียวคือเขาจะเอาหาหนึ่งหา หาศูนย์แล้วก็หาสองหาสองไม่ตัดออก ก็จับถูกเลขโตมันเดียวเออ
<laughs> อ่าครับผม อืม
แต่มันออกไปมันมันก็บ่เกินความคิดเขาตอกเลขนะ
เออก็มีเห็นอยู่เนาะปูเนาะหาบนหาล่างต้นน่ะ
แม่น เออเอาละคือจับเอาเลขหาอย่างเดียวเลยมานะ
อ่า ครับ
นี่เห็นปะ
อืม
มันสิเอาเนียนสุดนี่นี่ ว่าสองก็เลยว่ามันสิบ่มาฮอดอืม
อืม
ส่วนนี้มันก็ดีมันลดตานี่ก็หลักสิบยังบ่ลดหลักสิบล่างนะสี่กับห้างวดนี้เขาก็ดึง
ครับผม เอา
สูตรที่ ห้ากับหกนี่ เขาเอาสูตรนี่มานี่ห้ากับหกมันไปบนล่างอยู่ตลอดยังบ่ลด
ครับ
งวดนี้มันเป็นศูนย์กับหนึ่ง
โอ้ เอางวดประจำวันที่สิบหกมี
เจ็ดบน
วันที่สิบหกค่ะ
นาเขา เด้อพี่น้องเด้อ
แมน คือสองตัวถ้ามีตัวใส่นั่น ให้ใส่เลยศูนย์กับหนึ่งถ้าบ่ได้มีตัวดีนะอย่าป๋า
อ่า
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างถ้าเขาเน้นบน อืมเขาเน้นบน
ศูนย์กับหนึ่งปูเน้นบนเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
อืม
นั่นแหละถ้ามันไปได้บนล่างนะมันมันก็หากับหกมันไปได้บนได้ล่าง
ครับ
งวดฟากไปก็เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดมันก็ไปบนล่างอืมมันหากับหกก็ไปบนล่าง
อืม ครับผม
อันนี้ศูนย์กับหนึ่งเลขสองตัวละสองตัวมาตัวนี่
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะปู
แมน
โอ้อันหมายถึงว่าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
ชุดนี้เน้นบน
บนล่าง
อ๋อเด่นบน
อ่า
ตาว่าสองตัวนี้ไปได้บนเลยล่าง
มีโอกาส
อ๋อตัววิ่ง
ไปได้ทั้งบนทั้ง
แมน
ตัววิ่ง
ล่าง
แมน
อืม
แต่ว่าตัวที่ท่านเห็น
เออไปบนมันจับบนให้
เนาะพี่น้อง อ่าปู
ไม่แค่นี้
เน้นบนโอ้ติดศูนย์ติดหนึ่ง
แมนไม่แค่
เลขตัวเดียวกันแต่ว่าติดศูนย์ติดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โอ้พี่น้อง
อัน ทั้งเดือนนี้เขาเอาตัวเก้าห่อละมั้งเนี่ย
ครับ
คือมัน เลข หลักสิบยังบ่หลุดแต่หลักหน่วยเพิ่งหลุดงวดเดียวงวดนี้เขาก็เลยเอาของเก่าคือเก่าแหละ
มองเก้าเลยเนาะปู
ครับผม
แมนมันเพิ่งพลาดนะ
อ
เออื พลาดมาแล้วก็เลยร้องอีกจะงวดนะ
ม อ่า
ถ้าบ่มักก็คือเอาสองกับสามไปจับใส่ตัวอื่นก็ได้
ตามอีกจังหวัดพัฒนาตี
เออ แมนนี่นี่นี่ละเอาก็เท่าไหร่นี่สูตรนี้
อื ม ครับผม
สูตรมันนะ หลักสิบยังบ่หลุดนี่ มันก็สี่กับห้าเออหลักหลักสิบล่าง
ครับ
อืม เฮามาใส่เจ็ดกับแปดมันหลุดมันมันออกเป๋าหาหา
ครับผม
ผ่านมาหน่วยเฮากับบ้านหลุดสองตัวนี่ยังบ่หลุดมันเพิ่งหลุดงวดเดียวเฮาเลยเอาร่องมึงอีกจักงวดนี่ห้ากับหก
ค่ะ
มาใส่มันเก่าแหละหลักสิบยัง
อื
อื
บ่หลุด
ม
ม
สองห้าสองหกสามห้าสามหกมีแค่นี้
อืม
ลองมึงจักงวด
อืม
<laughs> แล้วก็ไปลองมึงกันถ้าเบิ่งเลยพวกมันจะเข้ามาสู่ใดเท่านั้น
อาจจะเข้าตรงกันบ่กับเลขสูตรปูที่
แมน แมนก็บ่ทันรู้กันว่ามันจะมาตัวใดเพราะเฮาบ่
ปู อ่า
อืม
ทันได้เฮ็ดบ่ได้ขอ
คันมันมาอยู่ในนี่ก็แสดงว่า
อืมเรียนได้
แม่นเม็ดเดียวพร้อมเนาะปูเนาะ
แม่นมันเลขเม็ดเดียว
โอ
วันที่สิบห้า
้
อาจจะมาขอเพิ่นมาใส่บุญนะใส่บุญใส่เออพ่อได้ญาติโยม
อ่า หมายถึงอ่า
พ่อได้ บุญวันที่สามสิบเอ็ดบ่ได้แน่ๆคือสองงวดไปละเออ
ครับผม
สามสิบเอ็ดมีนาเนาะปู
แม่นตางวดนี้เอาเสื้อๆไปก่อนนะ
อ่าบุญ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
อ่าเอาห้องท่องไปก่อน
แม่นนี่ก็เจ้าห้องทองมีทุนมีหยังปลอมใส่วันที่สามเอ็ดแต่วันที่
<laughs>
สามสิบ
โอ
หนึ่งนะ
เอ็ดมีนา
้
แม่นนั่นแหละเรื่องวันนี้ก็ห้องทองก่อนนะเอาเป็นทุนก่อนนะ
โอ้ เออหมายถึงเสาร์เสาร์วันที่สิบห้าสิรู้เลยบ่ปูด้วยว่า
อืม แม่นคือสิบ้ห้านี่คือพิธีแล้วแล้วมันก็ขึ้นเลขให้เลย
โอ โอ้ครับผมครับผมเอาพี่น้อง
อืม นั่นแหละ
เนาะก็รอรุ่นว่าสิมาตรงกับเลขคำนวณปูบ่
แม่น
อ่ะ
เนาะเลขคำนวณปูกับบ่หลายหาง
อืมก็เรียนได้เลขคำนวณก็เรียนได้กัน
เนาะ ครับผม
นั่นแหละ เป็นพิจารณาเป็นแนวทางได้เออมันก็บ่ไกลนี่หรอก
อืม อืม
คือเนี่ยทางเดินเลขสี่ห้าหกนี่เดินบนนี่ยาวอยู่เด้อืม
เอา อืม
นี่สูตรใหม่ๆเฮานี่
สูตรไหม
บ่แล้วแกะมันไม่เลยล่ะแกะมันไม่
แกะโอ้ แกะแกะมา
<laughs>
รถยังไม่ได้ดับเครื่องอยู่พี่น้องมากวนปูค่ะรถท่านเนี่ยดับเครื่องอยู่
นี่
เออ
คือสี่ห้าหกมาใส่เนาะเฮามาเอามาจับใส่เลขเดียวเฮานี่คือเอาหลักสิบนี่เออลดแต้มเพิ่มแต้มนี่แค่นี้นะ
ค่ะปู อืม
อันนี้ลองมึงเด้อนี่ห้าหกเจ็ดนี่ห้าหกเจ็ดสามตัวนี่
ครับ
ห้าหกเจ็ดมันออกมาหกมาห้านี่ก็เก้าศูนย์หนึ่งมาศูนย์บนล่าง
อืม
มันจะเข้าอยู่ตลอดเลยอันนี้เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
มาเก้าเจ็ดแปดเก้ามาแปด
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เก้าศูนย์หนึ่งมาเก้ามาหนึ่งแปดเก้าศูนย์มาเก้ามาแปด
ครับ
อันนี้ก็แปดเก้าศูนย์มาเก้าศูนย์หนึ่งสองมาหนึ่งมาสองอันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองมาหนึ่งมาศูนย์นี่งวดมาหันนะ
ครับ
ศูนย์หนึ่งสองมาสอง
อืม
คือสูตรว่านี่ก็สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
แมนเนี่ยเนี่ยคืออันลงลางงวดเดียว
<laughs>
นี่นอกนั้นเป็นบนบด
ครับ อืมบด้วยต้อย
อืมบน บนรถงวดเดียว
ครับ
รถกับรถลงลางก็ซื้อนี่รถรถบนงวดเดียวนอกนั้นก็เป็นบนคือเขางวดมันก็
อืม
ศูนย์หนึ่งสองมาสองงวดนี้ก็สี่ห้าหกนี่มันก็นี่เนี่ยคือบนแล้วสี่ห้าหกนะ
โอ้สี่ห้าหก
แมน
อืมพี่น้อง
มันก็นี่แหละทางเดินเลขคือสี่ห้าหกคือไม่โตดีก็พยายามสี่ห้าหกให้
เนาะ โอ
ให้ติดนั่นแหละ
้ มาติดชุดนี้ไว้
งาน ก็เลขแต่รอเบิ่งเลขภูมิมันมันจะตรงกันบ่
ครับ อืม
ตรงส่วนบนคือส่วนล่างนะอืม
ครับผม
นั่นแหละมันเฮาสิประกอบถูกบ่ท่าน
ก็เลยปูกติดมา เอามาฟัดใส่เม็ดเดียวเลยแขนๆเลยได้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะ
ศูนย์กับหนึ่งก็เดินยาวคือกันศูนย์กับหนึ่งนี่เดินยาว
อืม
เดินดียังไม่หลุด
แต่ว่าปูอ่าขีดเอ่อเส้นสีแดงไว้ก็คือศูนย์สี่ศูนย์ห้า
แมนนั่นแหละ
อืม
ก็สิเน้นจักหน่อยนะปูเนาะ
แมน
อืมสำหรับรางสองหก
ยังอยู่ละพูน อืม
ศูนย์กับหนึ่ง นี่แหละเอามาจากนี่ไง
โอ
สองตั้วมาตัวนี่
ครับผม
เดินยาวเด้ สามกับสี่มาเก้าสามหนึ่งสี่ เก้ามาเก้าหก สี่มาสี่เจ็ด สองมาเก้าสองเจ็ดกับแปดมาแปดศูนย์กับหนึ่งเจ็ด ห้ามาห้าห้ากับห้าสองวันนี้ศูนย์กับหนึ่งนี่
อืม
นั่นแหละทั้งเดือนเลขเนี่ย
ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม
ก็เลยเป็นที่มาของศูนย์กับหนึ่ง
แมน
อ่
บนล่าง
แมนเออ
า <laughs> เอาแคปหน้าจอด่วนนะพี่น้องเด้อ
อ่า
นี่แหละ
อ่า
ค่ะ
ที่ไปที่มา
สูตรเดินยาวอยู่ดอก
ค่ะ
อืม
ครับผม
สองตัวก็ยาวนี่อันนี้ก็ลักสิบลางยาว
เนาะ
อืม
อ่าเพื่อจะได้สูตรเด็ดมาฝากพ่อแม่พี่น้องกับบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อคิดค้นกันจนพอแห้ง
ไม่ได้คิดยากก็เลี้ยวบังก็เห็นรถ
<laughs>
อืม
เอา
ก็บังทั้งเดินเลย
จังไหนก็จังรอโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เนาะ
นั่นแหละ
วันที่สิบห้ารู้ผล
แม่มันจะมาแล้วได้มิดเดียว
เนาะผู้ เม็ดเดียว
นั่นแหละ
โอ้สามตัวป่ะครับปู
อืม
ก็บ่รู้กันเพิ่นจะให้เท่าไหร่
อ๋อยังไม่รู้แต่ว่า
บ่รู้ว่า
แม่นพอเฮาไปขอดิ
อ่า
แต่ว่าเม็ดเดียวเนาะครับปู
บ่ได้กลับ
อ่า
ผมหันบ่ได้กลับเลยนั่นแหละ
อุ้ย
โอ้
บ่ได้กลับย้ำ
เอาพี่น้อง
นั่นแหละ
อ๋อรอหรือว่าสิบห้านี่แหละพี่น้องมันก็มีในอัน
อ่า
อืม
นี่แต่ปูบ่ได้วงเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าสิบห้านี่เตี้ย
<laughs> จังได๋จังย้ำว่าสิบห้า
อ่าสิบห้านี่เตี้ย
อืม
ว่าซั่น
อ่าบ่แน่บ่นอนที่กันได้เลยก็ได้
อืม เป็นไปได้เป็นไปได้
เอา
เอาจังรอติดตามรับชมรับฟังครับผม
เออ
ค่
เนาะสำหรับ
อ่าสดๆก่อนมันสปอร์ตคน
ะ
ครับผม
สาธุค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ
โอ้พอดีเลย